สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ครอบครัวน้องครีมยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ วันนี้ข้างหลังแม่แก่นนั้นนะก็เป็นรถที่มาส่งเหล็กนะคะ โครงสร้างบ้าน ให้กับครอบครัวน้องๆช้างนะคะ ก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนโครงการสร้างบ้านให้กับครอบครัวน้องครีมมาโดยตลอดเลยนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ใกล้นะคะ ใกล้แล้วนะคะ ตอนนี้โครงสร้างเหล็กนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ ขอบคุณท่านนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ท่านมาปิดยอดนะคะ แล้วก็ FC ทุกๆท่านนะคะที่ช่วยสนับสนุนโครงการนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะท่านขา เกรหนึ่งแม่ เอากระถางดอกไม้ออกไหมนั่นน่ะ
วันลงแต่วันขึ้น
ใช่เหรอ
มาแต่รถมีแต่ขึ้น
อืม อุ้ยแต่มันอร่อยได้มะขามเทศต้นนี้อร่อยอยู่
เดี๋ยวมะพร้าวเดี๋ยวเอาให้เอาตัวไหน
ใช้ได้ไหม จ้านะคะก็ลงเหล็กเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนโครงการสร้างบ้านน้องๆช้างตกงานนะคะขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขมากๆนะคะ สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะคะท่านขา นะสนับสนุนครอบครัวน้องครีมมาโดยมาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ